ค่ะ แล้วก็แบบวันนี้เนี่ยก็จะมาขอแบบอธิบายอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์ก็คือมันมีหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาจำนวนมากเลยนะคะว่า สเต็มเซลล์เนี่ยมันสกัดเป็นขวดไม่ได้หรอ เมื่อเข้ามาอยู่ในขวดแล้วมันตายใช่ไหม ใช่ค่ะ สเต็มเซลล์เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในขวดแล้วตาย แต่ว่า Medileen Growth Factor ตัวเนี้ยมันไม่ใช่สเต็มเซลล์ เดี๋ยวจิ๊บจะจำลองภาพเหตุการณ์ให้ดูนะคะ คือว่า เราเนี่ยทุกคนเนี่ยในร่างกายไม่ว่าหัวจดเท้าเนี่ยมีสเต็มเซลล์อยู่ คือสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดที่ติดตัวมากับเราตั้งแต่เด็กนะคะ เมื่อเรายังเด็กอยู่เนี่ยไม่ว่าจะมีดบาดหรืออะไรก็ตามเนี่ย แผลเราจะหายได้อย่างรวดเร็วมากๆ เพราะว่าสเต็มเซลล์เหล่านั้นยังทำงานดีอยู่ แต่เมื่อเวลาที่เราแก่ขึ้น ก็สเต็มเซลล์ของในร่างกายเราที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเนี่ย มันก็ถดถอยลงใช่ไหมคะ อย่างเช่นแบบเหมือนกับทำงานได้น้อยลง ทีนี้เขาก็เลยมี วิจัยกันขึ้นมาว่าอะไรที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็น forever young นะคะ ก็ ปรากฏว่าเขาก็เลยเอาแบบ ผิวหนังของมนุษย์ที่ยังมีเซลล์อยู่อะออกมาเพาะเลี้ยงในห้องนะคะ เพื่อดูการเจริญเติบโต ปรากฏว่าผิวหนังของมนุษย์เนี่ย แล้วก็มีผิวหนังของมนุษย์ที่แบบเหี่ยวย่นมากๆอะไรเงี้ย เอามาเพาะเลี้ยงเหมือนกัน แล้วดู ในตู้นะคะ คือแบบอีกตู้หนึ่งเนี่ยก็คือใส่สารเคมีลงไป อย่างเช่นพวกแบบครีมบำรุงผิวที่มาจากสารสกัดจากนู่นนี่นั่นลงไป แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่เป็นคือเหมือนกับเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ย แต่เป็นเซลล์ที่ยังแบบวัยรุ่นหรือเด็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้แก่นะคะ ก็คือว่าเขาก็ลองดู2ตู้ ไอ้ตู้ที่ใส่สารเคมีมันก็ดีขึ้นค่ะ แต่มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งเสร็จไอ้ตู้ที่มันไม่ได้ใส่สารเคมีแต่มันยังเป็นผิวเด็กอยู่อ่ะ ผิววัยรุ่นอยู่เนี่ย มันก็หลั่งสาร ตัวหนึ่งออกมานะคะ ซึ่งแบบ สารตัวนั้นก็คือมีลักษณะแบบเหนียวๆอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอย่างเงี้ยเหนียวๆอย่างเงี้ย ก็คือมันหลั่งสารตัวนี้ออกมาแล้วปรากฏว่าพอมันหลั่งออกมาเนี่ย กลายเป็นว่ามันไปหล่อเลี้ยงเซลล์บาง เซลล์สารสกัดบางตัวจากแบบไขมันที่มันไม่ค่อยฟูอะไรอย่างเงี้ย ในตู้เดียวกันอ่ะ ปรากฏว่าตัวเนี้ยมันเข้าไปอยู่แล้วมันก็ทำให้เหมือนแบบดูอิ่มตัวขึ้นมา เขาก็เลยแบบเริ่มจับตาดูว่าเพราะสารตัวเนี้ยหรือเปล่า มันเลยทำให้แบบเซลล์เราเนี่ย ได้รับการบำรุงและมีชีวิตอยู่ เขาก็เลยเหมือนเริ่มจับตาดูหลังจากนั้นเขาก็ เอามาทดสอบก็คือว่าเอาสารที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมาใส่ในตู้ของผิวคนแก่นะคะ ปรากฏว่าใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ2วีคเนี่ยผิวคนแก่เนี่ยฟูขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ละเอียดมากขึ้น เขาก็เลยมีวิจัยว่า อาหารสเต็มเซลล์ของสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดเราเนี่ยเมื่อพอเรา20เนี่ยมันถดถอยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องการอาหารที่เอาไปบำรุงเซลล์ซึ่งแบบสามารถดูดซึมและรักษาเซลล์เราได้นะคะ นั่นก็คือ growth factor ที่สเต็มเซลล์ของเราคายออกมานั่นเอง ก็คือว่า ทีนี้ผิววัยเราเนี่ยมันน้อยมากๆที่แบบมันจะคายออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบทำวิจัยแล้วก็เพาะพันธุ์สเต็มเซลล์ไปเรื่อยๆเพื่อให้สเต็มเซลล์เนี่ยคาย growth factor ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะคะก็คือว่าพอมันคายออกมาเนี่ยเขาก็เอามาสกัดเป็นเซรั่มนะคะเพื่อให้ เอาไว้ทาเพื่อบำรุงเซลล์ต้นกำเนิดเสร็จแล้วนี่ทีนี้มีคนถามว่าต้องใช้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยต้องบอกเลยนะคะว่าใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะว่ายิ่งเราบำรุงเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้นนะคะคือขวดหนึ่งเนี่ยของ Medileen เนี่ย ตอนที่เราขออย.นะคะอย.บอกเลยนะคะว่ายี่ห้อเราเนี่ยเป็นยี่ห้อที่ขอความเข้มข้นเยอะที่สุดนะคะตรงนี้อย.เป็นคนบอกมาว่า เป็นยี่ห้อที่ขอความเข้มข้นเยอะที่สุดเราก็เลยใช้เวลาในการขออย.นานเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่เคยให้ใครที่แบบเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มีบางยี่ห้อที่มาขอเขาก็ไม่ได้ขอแบบในปริมาณความเข้มข้นสูงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นงานใหม่ของอย.แต่สุดท้ายก็ได้ผ่านออกมานะคะเป็น growth factor 95% นะคะความเข้มข้น 95% นั่นหมายความว่าในขวดเนี่ยก็แทบจะไม่มีอย่างอื่นเลยมีไลโปโซมแล้วก็มีน้ำอยู่นิดหน่อยนะคะคือให้ดูแบบใกล้ๆเลยว่า ความเข้มข้นเนี่ยมันยืดอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ไม่ใช่เมือกหอยทากนะคะอันนี้คือสเต็มเซลล์แล้วมันก็จะคือถามว่ายิ่งทามันก็ยิ่งดีไม่ว่าคุณจะใช้ครีมอะไรอยู่เนี่ยคุณก็ต้องบำรุงเซลล์ต้นกำเนิดด้วยเพราะเมื่อเซลล์ต้นกำเนิดของเราเนี่ยมันดีมันสมบูรณ์อ่ะมันก็จะสามารถรักษาปัญหาของใบหน้าเรา ให้เปรียบเทียบตอนเด็กๆว่าเราเคยมีสิวไหมตอนที่เรายังเด็กอยู่แบบอย่างแบบ10 ขวบหรืออะไรเงี้ย หน้าเราไม่เคยมีสิวผิวเราละเอียดทำไมเราไม่ต้องทาครีมก็ถ้าเราบำรุงเซลล์เราบำรุงแล้วให้อาหารเซลล์ไปเรื่อยๆผิวเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะคือ forever young แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งบำรุงยิ่งดีถามว่าแล้วใช้ตัวนี้ต้องใช้ยาต้านริ้วรอยด้วยไหมไม่จำเป็นแล้วค่ะเพราะว่าตัวนี้จะเน้นในเรื่องริ้วรอยด้วยนะคะเพราะว่าสเต็มเซลล์มันจะแบบทำให้ริ้วรอยเราหายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แต่ whitening เนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่ารู้สึกว่าแบบหน้ามันไม่ขาวเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ whitening เสริมได้นะคะเพราะว่าเซลล์ growth factor เนี่ยมันจะมีหนึ่งชนิดที่ปรับเม็ดสีผิวที่ผิดปกติให้ปกติแต่มันก็ปกติคือมันก็ยังอยู่ในผิวเดิมผิวเกิดเราอะไรเงี้ยแต่ whitening มันคือการทำให้หน้าขาวอะไรเงี้ยก็ใช้เสริมได้นะคะถ้าจะเป็นของ LPB ก็คือ Night Cream Day Cream Night Repair 3 ตัวนะคะที่เป็น whitening โอเควันนี้เข้าใจเรื่อง growth factor แล้วนะคะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย